งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
คุณครูชเวง ยอดวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บิดาชื่อ พ่อแสน ยอดวงศ์ มารดาชื่อ แม่คำ ยอดวงศ์ มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน การศึกษา สำเร็จชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านสันต้นหวีด ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนวัฒนวิทยากร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัฒนวิทยากร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนพะเยาพิทยาคม ปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน รับราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บรรจุรับราชการครั้งแรก โรงเรียนบ้านเสาหิน อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนบ้านสันติสุข อำเภอปง จังหวัดพะเยา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเมืองพะเยา วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่บริหารงานธุรการ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพะเยา วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลเมืองพะเยาบ้านโทกหวาก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง กลุ่มโรงเรียนเมืองพะเยาสอง
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ปฏิ
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
คุณครูสุพรรณ สันทราย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บิดาชื่อ พ่อหมื่น บัวเทศ มารดาชื่อ แม่นาง บัวเทศ มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน สมรสกับนายนเรน สันทราย ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสองคน คือ บุตรคนที่หนึ่ง นายพิษณุพงษ์ สันทราย ปัจจุบันเป็นธุรการโรงเรียนอนุบาลเมืองพะเยาบ้านโทกหวาก บุตรคนที่สอง นายนฤพงษ์ สันทราย ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการกองคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยา ประวัติด้านการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านต๋อม ตำบลบ้านต๋อม อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงราย ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนเทศบาลสาม หล่ายอิงราชบำรุง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพะเยาพิทยาคม ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เอกเกษตร วิทยาลัยครูเชียงราย ปริญญาตรี เอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน รับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โรงเรียนบ้านถ้ำประชาบำรุง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำบุญโยง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองพะเยาบ้านโทกหวาก อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา รวมรับราชการทั้งหมด สามสิบเก้า ปี หก เดือน ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัล เป็นครูฝึกสอนนักเรียน รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง ระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับรางวัลครูภูมิปัญญาท้องถิ่น ของกรมการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย จังหวัดพะเยา
เป็นห่วงคมปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย